มาดูรถที่ทำงานปกติของ Suzuki Swift นะครับ ล็อกปลดล็อก ล็อก ปลดล็อกได้ โอเค เข้ามาดูในรถกัน นี่ล็อกคอมันต้องทำงานอย่างนี้ครับ มันล็อกอยู่ ตอนเราไปกดสตาร์ทหนึ่งครั้ง ไฟพวกนี้จะโชว์ขึ้นมา ล็อกคอจะคลายล็อกมันจะขึ้น on ขึ้นมาครับ ขั้นตอนต่อไปก็คือเหยียบเบรก แล้วก็กดสตาร์ทครับ นี่ไฟ immo จะดับ นี่รีโมทของแท้ครับ ติดต่อมาได้ครับทำหายทำเพิ่มช่างเอหาดใหญ่ หรือจะสั่งอะไร หรือจะให้ลงโปรแกรมก็โทรมาครับ 0841276253